โดนยาเบื่อใช่แล้วก็ แล้วก็ไม่รู้มันคือแบบโดนยาเบื่อทีเดียวเลยตายเลยอะ ไม่รู้ว่าใครมายามาวางยาเบื่อ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม เอ่ม อายุถามไม่ได้นะ คือเราก็คือเราเป็นคนที่ชอบคือเราแบบไม่ชอบเป็นคนเลี้ยงหมาเพราะว่าพอเราเลี้ยงหมาแล้วใช่ปะหมามันชอบขี้บนพื้น ใช่เพราะว่า คือแบบพอหมามันชอบขี้มากเลยเราก็ไม่อยาก อ๋อคุณจะ ยาวไปไหน เราเคย ถ้าอยากให้เราเรื่องอะไรก็บอกนะโอ๊ย ตกอีกแล้ว เอิ่มเออ เลี้ยงแมวอ๋อคนนี้เลี้ยงแมวเราก็เลี้ยงแมวแต่ว่าแมวเราอะเยอะกว่าใช่ แล้วก็แมว เล่น Roblox ไหม เล่นค่ะแต่ตอนนี้ไลฟ์อยู่เล่นไม่ได้ ใช่เพราะว่าเราใช้แล้วแบตมันก็จะหมดประจำเลย คุณ พอมีวิธีดังไหม ก็เดี๋ยวจะสอนค่ะแต่ว่าคือแบบ เดี๋ยวเราค่อยสอนนะหรือถ้าเราเดี๋ยวพอเราจบไลฟ์เสร็จ พอเรารู้สึกเหนื่อยเดี๋ยวเราจะจบไลฟ์แล้วก็ไปสอนนะ โอเคไหม เรามีแมวสองตัวเรามีสิบสองตัวนะ ถ้าใครอยากดังก็บอกได้หรือ นี่เราสอนวิธีดังได้นะคะเพราะว่าเราแบบสอนวิธีหาเงิน Roblox ไม่ได้เลยเพราะว่ามันหายากมากเลย มันไม่มีแบบอันที่ง่ายๆหน่อยอะค่ะทุกคน คนคนนี้โอ้พูด โอ้โหคน เออผู้ติดตามเยอะแล้วก็ คือแบบมีคนติดตามเยอะ ใช่ เพราะว่าเพราะเพราะว่าคือแบบ คือตอนเราสมัครใหม่ ใช่แล้วก็แบบ แบบสมัครใหม่ใช่แล้วก็เรามี รหัสเยอะมาก ใช่ รหัส อันนั้นที่เก่ามากแล้วอ่ะ รหัสอันที่เก่ามากแล้วก็ดังแล้วนะ แต่ว่าไม่มี ไม่มีคนดูอ่ะ ก็เลยแบบ เบื่อไงไลน์แล้วก็ไม่มีใครดูเลยทุกคน ใช่ เอ่มเรามีสองรหัส รหัสอีกอันหนึ่งก็เติมแล้ว ใช่ ใช่แต่รหัสอันนั้นคือแบบ คือแบบเสียดายมากเลยอะ เออแบนเฉยอะ ใช่ เพราะว่ารหัส นั้นอะมีเพื่อนรักของเราอยู่ ใช่ แล้วอยู่ดีๆก็โดนแบนเฉย เรา นั่นแหละ เล่น Roblox เกม เอ่อ สายพีสายฟรีทุกอันเลยเหรอ คนใครก็ไม่รู้นะ สายพี สายฟรี ทำไมเราต้องเรียกผิดตลอดเลยอ่ะ เราเป็นคนที่ชอบเรียกผิดนะ โอเค เดี๋ยวคัดลอกนะ แต่ว่าเอ่ม อืมแล้วทำไมใครไม่ติดตาม อ่างั้นเราติดตามให้นะ แล้วก็ติดตามให้เราด้วย เราติดตามให้เราละ โอ้โห มีคนแต่สายฟรีสายฟรีมากเลยนะเนี่ย แล้ว ขยายสายฟรีสายฟรีไปเลย คนบอกอันเตะเดี๋ยว อ่าขอบคุณค่ะที่ติด อืม ใครอยากไลฟ์กับเราบ้าง ถ้าใครอยากไลฟ์กับเราก็บอกเราได้นะ ว่าคนไลฟ์กับเราหน่อยนะเราไม่มีเพื่อนคุยแบบคุยคนเดียวตลอดเลยอะ เราเอาละค่ะ เข้ามาคนนะคนคือ นี่คือเป็นไหนนี่